จะผัดอะไรจ๊ะ
ทำได้จ้ะ
นี่
น้องน้องชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะวันนี้จะผัดอะไรจะผัดผักบุ้งใช่ไหมอ่าเดี๋ยวมาดูเลย มาดูผัดผักบุ้ง
ผักบุ้งไฟแดงค่ะ
เอาตกปลาได้ก็ไม่ใช่มาอีก
บอกมีแค่บาท
น้ำน้ำชอบเขาถึงทุกปีครับเนาะ
อ่า
อืม
นี่ผักบุ้งผักบุ้งนาเนาะ เอาตามเครื่องสิเออ
นี่อีเติมเน็ตเน็ตช่องลอยเนี่ย เน็ตเบิดแล้ว วันนี้ดูนั่ง
เอาตามเครื่องผัดผักบุ้ง ใครใครผัดให้พ่อหรือให้หนู หนูให้พ่อให้พ่อผัดเหรอ
สิบห้าสี่สิบมันก็ถึงว่าขายดีแล้วเนาะ
อืม
ทุกปีถ้าเป็นปีกายนี่ก็เรียกยี่สิบกว่าบาท
เมน อืม อ่ะต้นกูให้ร้อยหนึ่ง มึงยืมกูกูให้มึงอ่ะ ให้ร้อยหนึ่ง
ก็เอาไปให้พ่อเอง
เดี๋ยว ยังไม่ได้คำนวณให้เลย ให้ลินทื่อไปก่อน
นี่ถือไว้ก่อน
มา โอ้ประกอบได้วันเนี้ย
เอาไม่ตัดเหรอผักบุ้งนี่ตัดไหม
ครับ
อ๋อ
ตัดแล้ว
เอา
น้อยเอาไปแล้วเอาไปใส่
เอาไปดูนี่
เอาละไฟติดไปได้
น้ำมัน น้ำมันท่านเดือน้อยแซ่บนะ น้ำมันห้อยนะที่
ฮะ
แซ่บ
อ๋อติดยังติดแล้วไหม ติดแล้วเนอะ
พ่อเมื่อกี้เสียงอะไร
จากฟ้าร้อง
เยอะเกินนะ ตกเยอะเกิน แค่นี้พอ
นี่อย่าไปนี่อันนี้น้อง ไม่ใช่
แค่นี้ก็พอแล้ว เนาะ
อาหารผักบุ้ง
คนที่นั่น มีในสปานี่
ผลแรงไหม
อ๋อมีน้ำจากน้อย
อ่า
มาแบบมืดแล้ว
ก็ได้ตัวเล็กเดียว
เออคะแนนจัง
นู่นน่ะตกบนเขานู่นน่ะ
ไปจะ
โอ้แห้งแล้วบ้านหายไปแล้ว
จะอุบนเขาไป
อ่าร้อนแล้วอ่ะ
กินน้ำมือ มาติด
สาวน้ำลุ่มน้ำรัดห้อยทรายอะไรก็โอ้ยตายมีกูมีสามเมตร
เรื่องของว่าไว้ใจมีน้ำไหมเนี่ย
โอ้เยอะแยะ
อืม
เจ้าองค์มาใส่ก็ได้หลายองค์อยู่ ตักน้ำในห้วยนะ <laughs> แต่ฝนไม่ไม่มีดินละลาย
หมดทุกปีแล้ว
ดินละลายก็อย่างน้อยไปดินไม่พอไม่พอดินละลายพูดง่าย
ได้ ได้สองหาร
ตายเลย
แต่ทาง
มึงกูมีน้ำกูมี
แต่ทางน้ำข้ามเหมือนตกแรงเว้ย
มึงก็บ่ได้กินปีนี้ก็ได้
ทางน้ำข้ามเหมือนตกแรงมา
ลองเช็คดูดิลองเช็คหาคนนั้น
เหนือหัวซ้ายที่น้ำรัดอะไรเนี่ย ผมหัวซ้ายเนี่ยมีคนที่ไหนอะ
ได้แล้ว
โอ้ขี้ลายเท่ ขี้ลายจัง
เก่งนะคนนั้นเจ้าของกันนะ
นี่วางตัวปลาขาวดีกว่า เนี่ยคุยกับป้าบอกบึงเนี่ยบึงอยู่น้ำรัดเนี่ยเขาบอกปลาขาวเยอะ
โอเคแล้วนะครับมากก็เลิกทำกัน
มาบ้างวันไหนอีก วันนั้นเรือมาไหมไม่โทรมาปะ เอาเรือมาไว้ไหมไม่โทรมา
เออ ผมรู้แล้วไม่มีใครอยู่บ้านนะ
ไว้เนี่ย
หน้าผมเลยครับรถรถ
แล้วไปตกตรงไหนกันมา
ไม่เป็นเสียคนคนเดียวแล้วแล้วรถตีแต่ว่าที่เกิดไปด้วย
รถติดตรงไหนวะลงไปลึกเลยเหรอ
ใช่มันซ้ำแล้วคราวนี้มันล้อมันหามกันละ
เป็นดีซะละ
โอ้ล้อมันตกล้อมันพี
แล้วไปเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ เออถ้าแม่ให้นะ น้อย
โอเค
อืม
ถ้าเป็นบ่ล่ะ
รอพรุ่งนี้รอพรุ่งนี้ฝนตก
เป็น
คือถ้าบุนี้มาไม่สบายถ้าสะอาดหนาว
เออมือค่อยสั่น
อืม ก็ไปอาบน้ำที่ก็ไปตามที่หนูเหรอไปอาบน้ำไป
ไม่
ล้างอยู่ดิเฮ้ย ล้างทำงานนะ ใช่ดิ